ประกาศประกาศ คลิปนี้หรือซีรีส์นี้ทำขึ้นมาตั้งแต่วันที่ห้าสิงหา เดือน เดือนพูดไปแล้ว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และตอนนี้มาลงในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว หรืออาจจะมีพลังงานความขี้เกียจบางอย่างอยู่กับเจ้าของ channel ก็เป็นได้
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
เอาช่างแม่งไม่ดู อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฉลอง ห้าร้อย sub แล้วโอ๊ะกูขอพูดก่อนสิ ห้าร้อย sub เลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ยังไงก็ โอ๊ย ยังไงก็เป็นวันเกิดผมอยู่แล้ว ก็เลยฉลองแม่งเลย วันเกิดกู กูขอฟันหน่อย โอ๊ะอะนี่กูเจ้าของวันเกิดนะเนี่ย อื้อ อื้อ ขอถีบหน่อย อื้อ ขอถีบหน่อย ขอต่อยด้วย โอ้อะอะโอ้ไฟดูด ไฟดูด อื้อ อื้อ ชัดแซม ต่อยแม่งหน้าแหกชัดแซม เฮ้ย Deadshot นี่หว่า Deadshot อืม Deadshot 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 กับ Deathstroke นี่ผมชอบพอๆกันเลยนะ แต่ Deadshot Deadshot จะเป็นพวกใช้ปืนไง Deathstroke นี่มันจะเป็นพวกใช้ได้ทุกอาวุธ นี่เนี่ย กูมีปืน อื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยืมปืนหน่อยอะไอสัตว์ปืนเขาหามาอ้าวโอ้จ้ายืมปืนหน่อยปืนหมดอีก อะไรของมึงเนี่ยแม่งเอ้ย อืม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 เก่งบอไอ Deadshot ทำอะไรข้างหลังวะน่ะมึงทำอะไรนะอืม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 หมดแล้วก็หมดแล้วก็โอ้ยโอ้โหอ่ะโอ้อ่ะโอ้ frame rate ตกโอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้อ่ะกูตายแล้วมั้งเนี่ย frame rate ตกนิดโอ้โอ้ ulti เชียแล้วเออตายกูทะลุออกนอกอวกาศโอ้อ่ะอ๋อกูตายแล้วอย่าปล่อยกูเอามันปล่อยจริงเออตายมึงจะสแซมห้าพีมเงอเตะแม่งเลย ulti แล้วตายฟันชวงชอบเทพสายฟ้าเออเออเมื่อกี้ต้องเป็นทอหรือไงทิ้งโดนทุกคนตายทุกคนนะฮะ Deadshot กูหายไปแล้วชุดกูที่ขาดวิ่นเลยโดน combo สองทีทะลุประตูเอ้ยทะลุหน้าต่างลงมาข้างล่างเนี่ยโอ้โหแต่ตอนย้ายฉากนี่ frame rate แม่งตกจริงฮะทุเรศ holy shit นี่มัน Scorpion Scorpion นี่ก็อยู่ ดี ซี เหรอ โอ้ my god get over here จำท่านี้ได้อยู่ เฮ้ยมอไซค์มอไซค์อย่างอ้าว อะไรเนี่ย อ้าวเอางง คนละเกมแล้วเพื่อน มึงหลงเกมแล้วได้เวลากลับเกมเก่าเล่าใหม่ต่อยใหม่ต่อยอีกทีนึงไม่กันกูก็ต่อยอย่างเงี้ยโอ๊ยมันหนีบขาโอ้โอ้จะจะอามันทำได้ไงเนี่ย เฮ้ยวิ่งฉับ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 กระโดดฟันฉับอุ้ยทำได้ยังไงเออทีแม่งเลยจะฉับวิ่ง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  รู้จักปืนเปล่าโอ้จ้าจ้าโอ้ รู้จักปืนนะเพื่อน จับปืนเปล่า โอ้จะโอ้ย เกมมึงมีปืนเปล่าอืออ๋ออ่ะมึงก็หนีบจังเลยเฮีย อ๋อหนีบ มึงหนีบบ่อยไปแล้ว เออโอ้ตาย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 โอ้จะจะโอ้โอ้ มันทำได้ยังไงเฮ้ยจะอ่ะ โอ้โอ้โอ้อย่างนี้เริ่มโกงแล้วโอ้ ขอมอไซค์หน่อย มอไซค์ชนไม่ละเออ หาวะ เฮ้ยจะเอา เรียกจะวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยจะวิ่ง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  แล้วก็ยิงแบมแบมแบมแล้วก็ยิงข้างบนเอาไม่ได้เอาจะโอ้โอ้โอ้ยิงเออ ยิง ยิงเออตายกู มันจะโกงเกินไปแล้วไปเลย ไปเลยไปดิไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยนี่แน่ อันติแม่งเลยแล้วกันไปเลยมึง เอากันได้ โอ้โอ้ไฟไฟดูดเอ้ยไม่ไฟไหม้ เอาโอ้อืมจะโกงมาแล้วมึงจะโกงมาแล้วจะโกงมาแล้ว อืมฟันที่ตูด อ้ออ้ออ่ะมันก็มีมีดเหมือนกัน แต่มึงไม่มีปืนรู้ไหมอ๋อโอ้โอ้ไฟดูดไฟไฟดูดหายไฟดูดแล้วโอ้ยกูจะยิงมันก็ให้กูยิงหน่อยจะ อืมขอยิงหน่อยขอยิงเออ ขอยิงหน่อยเฮียไม่ให้ยิงก็ต่อฟันแม่งเลย ตายถ้ามึงกลับเกมเก่าลงไปชิว ที่นี่ Injustice โว้ย
Contract fulfilled.
ไป
Retrieving next target.
ไปต่อกูขี้เกียจดูโยนมีดโยนแม่งทุกตา